สวัสดีครับ ฟาร์มครับผม ก็วันนี้ จะพามา ชมนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับของการทำ กระชังปลานะครับแบบพิเศษที่เราได้ออกแบบไว้แล้วก็ จะได้ลอยน้ำให้ดูนะครับเป็น ภาพจริงนะครับ ส่วนการทำ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ชมในขั้นตอนที่เหลือครับว่า ยังเหลือขั้นตอนไหนบ้างนะครับ โอเคติดตามไปชมด้วยกันเลยครับ ครับ ครับผม ก็หลังจากที่ได้แนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ การทำก็ควรจะเป็น ประมาณนี้ครับ เราจะต้องเมื่อ พี วี ซี ที่เราทำการตัดแล้วเราก็ต้องมาต่อต่อไว้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ ทากาวครับผม นะเราก็ยังก็จะประกอบไว้ก่อน เหตุผลที่เราประกอบไว้เพราะว่า ตัวของ สามทางหรือตัวข้องอต่างๆจะได้ตั้งฉากกับพื้น เวลาเราประกอบจะได้ง่าย เพราะเวลาเราดึงออกมาฝั่งหนึ่งก็คือ ตัว ฉากก็จะยังคงอยู่อาทิเช่นตัวนี้นะครับ จะหลุดไหมเออรู้สึกจะแน่นเดี๋ยวหาตัวหลวมๆหน่อย มันต้องเคาะออกอะนะเออเอาเอาเอาดูตัวนี้ก่อน นี่นี่เราดึงออกอย่างนี้ครับเออเห็นไหมแล้วทีนี้ตัวข้องออย่างเงี้ยเขาก็จะยังคงเป็นฉากให้อยู่ พอเราทากาวเนาะทากาวก็คือทาด้านใน แล้วก็ทาด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ดันเข้าไปให้แน่น ครับ ปึ๊บก็แบบนี้ครับค่อยๆทำแล้วก็เคาะตามไปเรื่อยๆ จนครบมุมนะครับ ทากาวทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับเพราะว่า เพื่อความคงทนเนาะ แล้วก็ เราไม่ต้องการให้น้ำเข้าด้วยโดยเฉพาะตัวข้างล่างนะครับ นี่ครับเออ ก็ทาให้ครบ ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับก็เคาะดึงขึ้นทากาวด้านใน แล้วก็ประกบลง ก็ใช้เอ่อผมใช้เก้าอี้ครับ เอ่อ นั่ง เนาะเก้าอี้แบบนั่ง ก็นั่งทำไปเรื่อยๆมันจะไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเนาะ เออเราต้องผ่อนแรงของเราด้วย ครับก็ค่อยๆทำไปใช้เวลาอยู่ เป็นชั่วโมงครับผม จึงจะได้อันหนึ่ง ผมก็ใช้เวลาทำหลังเลิกงานครับ ทากาวอย่างเดียวได้อันหนึ่งครับ จะใช้กาวขนาดตรงนี้ครับ นี่ยี่ห้อ ไม่ได้ขายให้เขานะ เออยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวดูขนาดก่อน ราคาก็สี่สิบห้าบาท อืม เดี๋ยวขนาดมีบอกไหมปริมาณ ก็เอาเป็นว่ากระป๋องใหญ่แล้วกันนะครับ นี่นี่นี่สองร้อยห้าสิบกรัมครับนี่ สองร้อยห้าสิบกรัมขนาดบรรจุเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมก็กระป๋องใหญ่อะ จะใช้กระป๋องใหญ่นี่อยู่กระป๋องครึ่งครับผม นี่ ในข้อต่อขนาดนี้เนาะ เออ ก็ทากาวไปรอบๆครับทาให้ครบครับเดี๋ยวพาเดินชมก่อนครับแล้วก็ทาไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ตอนที่ทาไปก็เลือกทาแบบสลับก็แล้วกันนะครับสมมุติว่าทาอันบนเสร็จเนาะก็มาทาข้อต่อด้านล่าง พอทาข้อต่อด้านล่าง
ไอ้โมปิดน้ำของน้ำแน่
อ่าไอตัวนี้ก็จะได้ระยะที่แห้งแล้วเราก็เริ่มมาเคาะตัวนี้ออกแล้วก็สวมใส่ เนาะ ก็จะทำให้ การทำงานของเรานั้นง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อ พี วี ซี ที่เพิ่งกำลังต่อเป็นกาว กาวทา พี วี ซี นี่จะแห้งเร็วมากครับ จะเป็นกาวที่ทาแล้วแห้งเร็วนะ เพราะฉะนั้นเราทำได้ต่อเนื่องเลย ครับก็ทามาเรื่อยๆครับผม ทาจนครบครับผมทั้งสี่มุมสี่ด้านครับ เมื่อทาครบแล้วนะครับรูปลักษณ์ก็จะออกมาแบบนี้ครับในคราวที่แล้วที่พาชมก็เห็นไปบ้างแล้วนะครับที่เป็น โครงสร้างแบบนี้แต่อันนี้คือโครงสร้างที่เราทากาวแล้ว ครับ นี่ แล้วก็นี่คือ ตัวกระชังครับ หลังจากที่ เราทากาวเสร็จ เราเอากระชัง ให้เรานำกระชังเนี่ยมาขึงติดแบบนี้ นะครับทั้งสี่มุมให้ได้ทั้งสี่มุมก่อน เพื่อให้เห็นความ เนี่ย ตามมุมว่ามันได้บรรจบมุมกันดีหรือไม่นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ครับ ทั้งสี่มุม เมื่อได้ครบทั้งสี่มุมแล้วหลังจากนั้นก็เราจะใช้ cable tie นะครับ ในการรัดโอ้ล่วงครับเดี๋ยว เอาดูขนาดกันก่อน ตัวนี้เป็น cable tie นะครับขนาดนี่เห็นไหมครับ ขนาด หนึ่งร้อยชิ้นอันนี้ผมใช้ไปอันนึงแล้วก็ยังเหลืออยู่เนาะใช้ไม่เยอะนะ ก็น่าจะใช้ไปดูประมาณสัก หกสิบเส้นเห็นจะได้ นะครับ เป็นขนาดสามคูณหก เออ สามจุดหกคูณสองร้อยมิลลิเมตรครับผม เห็นนะ สามจุดหก มิลลิเมตรคูณสองร้อยมิลลิเมตรราคาแปดสิบบาทได้หนึ่งร้อยอัน ก็คือซื้อมาสองแพ็คของผมทำสามกระชังผมซื้อมาสองแพ็ค ก็จะลงตัวพอดีเลย ถ้าใครเอ่อ ทำกระชังเดียวก็อันเดียวครับก็จะเหลือนิดหน่อยก็ไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ก็เราก็จะรัด ให้รอบเลยครับ แล้วก็จะได้ขนาด ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากที่เรารัดเนี่ย ก็วิธีการรัดเนาะก็หมุนม้วนหน่อย ม้วนขึ้นมา ครับเสร็จแล้วก็ใส่ cable tie ไป เดี๋ยวลองลองทำให้ดูอันหนึ่งก่อน
ตัวสิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่
ขออนุญาตนะครับ อาจจะ อ่าอย่างนี้ครับ แล้วก็ เสียบ cable tie เข้าไป เอาตรงมุมนะ เสียบเข้าไปในรูนี้แหละ ครับ
คูณสิบสอง
ภาพไม่ค่อยสวยงามนะครับเพราะว่าจับมือเดียวโอเค ดึงครับ
แปดเป็นเก้าสิบหก
หมุนให้มันให้ให้มันได้นะครับ cable tie จะมีเหลี่ยมของเขาอยู่นะครับคือ เนี่ยมันจะเป็นตัวเกาะ เกาะไอ้มุ้งกระชังเราไว้อยู่นะครับ ก็ดึงครับดึงครับ ดึงให้แน่นครับทีนี้ เออ แค่นี้เอง นะครับ ก็อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวตัวที่รัดจริงแล้วเป็นอย่างไรระยะห่างเป็นอย่างไรเราก็จะรัดมุมนี้อันหนึ่ง กลางนี้อันหนึ่ง แล้วก็มุมนี้อีกอันหนึ่งก็ ยิ่งถี่ยิ่งดีครับ เนาะถ้ามันดูแล้ว cable tie เหลือเยอะก็ยิ่งถี่ยิ่งดี ก็รัดอย่างนี้ เสร็จแล้วในตอนที่ผมยกลงไปก็คือว่า ตัวมุมตัวนี้ที่เราออกแบบขาไว้ นี่ ก็คือเพื่อที่จะให้มายึดมุมนี้แหละนะครับก็หาเชือกเนาะ มามัดไว้ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะมัดตรงไหนนะครับ แต่ของผมก็คือให้ลงน้ำไปก่อนค่อยมัดนะครับ ให้ลงน้ำไปก่อนค่อยมัด เสร็จแล้วก็เพื่ออะไรเวลาเอ่อ ลงน้ำไปแล้ว ตัวของตัว กระชังก็จะได้จมลงไปด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มัด มันก็จะไม่จมลงไปด้วยนะครับทำให้ปลาเนี่ยอยู่ในระดับ น้ำลึกไม่ได้เนาะ เออ เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ก็เราก็ทากาวเรียบร้อยตัวนี้ก็คือจะเตรียม ใช้ ตาข่ายเนาะไว้กันนกก็คือเวลาศัตรูอะไรต่างๆก็คือเราจะมารัด ตาข่ายไว้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่พาดตาข่ายถ้าเกิดไม่มีตัวนี้มาช่วยก็คือตาข่ายจะตกลงไปในน้ำ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ เอ่อ เราเอาลงไปนะครับพอเราทำเสร็จ เอ่อพอเรารัด รัด cable tie เสร็จปุ๊บเราก็เอากระชังมาลงน้ำเลยครับ นี่ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับก็น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็มเลยเห็นไหมครับนี่คือสภาพของตัวกระชังครับผม นั่นคือ cable tie ครับเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน ที่เรารัดไว้ เห็นไหมครับ เออ นั่นแหละคือขนาด ที่รัดถ้ารัดเสร็จก็ควรจะ ตัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ พอดีอยากให้ชมก็เลย นำมาให้ชมก่อนครับ เห็นไหมครับขนาดการลอยของ พี วี ซี ก็ถือว่าสุดยอดมากตัวนี้ทำไมฝั่งนี้ทำไมถึงจมเพราะว่า เมื่อน้ำยกระดับขึ้นพอดีเรารัดตัวนี้ไว้มันก็ทำให้กดกดลงนี่เรารัดกับเอ ไม้ไว้นะครับ ผมดูแล้วก็ สวยงามครับ เอ่อ ตัว ที่อยู่ลอยเหนือผิวน้ำ นะครับ อยู่หกสิบห้าเซนติเมตรครับ ก็เพียงพอนะครับ ทีนี้ จมลงน้ำไปนะครับก็ประมาณหกสิบเซนติเมตรครับ ไอ้ที่เหลืออีกสิบเซนติเมตรเกิดจากที่เราม้วนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ประมาณ หกสิบห้าลงไปหกสิบก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าเซนที่เหลืออีกประมาณห้าเซนนะครับ ห้าถึงสิบเซนก็จะรัดตรงนั้น เพราะนั้นก็คือ ความเย็นใต้ผิวน้ำก็จะมี ไว้รองรับนะครับเวลาน้ำร้อนเกินไป แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ ตัวผักตบนะครับ มาลอยน้ำไว้ นะครับ เพื่อ รักษาผิวน้ำไม่ให้ น้ำร้อน เวลาเรานำปลามาลงตอนนี้กระชังตัวนี้ลงไปได้สองวันละนะครับ เพื่อให้เกิด ตะไคร่น้ำเกาะนะมองดูก็มีอยู่นะรอยเกาะตะไคร่น้ำเกาะใน ในตัวมุ้งกระชังของเราครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ พามาให้ชมครับผม ต่อไปก็จะเรียงกันเลยครับสามอัน กระชังนี้อันหนึ่งก็ ผมจะปล่อยอนุบาลปลาเล็กครับเป็นปลาดุกบิ๊กอุยครับผม ก็เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงปลาง่ายๆก่อนยังไม่ทันได้ ทำปลาที่ยากๆก็เหมือนกับการทำเกษตร เบื้องต้นครับผม ทำอะไรไม่เป็นก็คือปลูกกล้วยก่อนแล้วกัน <laughs> ทุกอย่างจะได้กล้วยกล้วย ปลาก็เช่นเดียวกันครับ แนวคิดของของณรงค์ศักดิ์ฟาร์มนะก็จะเริ่มทำจากสิ่งที่เราทำได้ง่ายก่อนนะครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้ แล้วเราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ให้ตรงตามความต้องการนะครับแล้วก็จะเป็นการลงทุนที่ ความเสี่ยง เหลือลดน้อยลงครับผม นี่กระชังลอยน้ำเป็นกระชังที่เรามีต้นทุนนะครับ แต่อายุการใช้งานเราดูแล้วก็ไม่น่าจะน้อยกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีครับ หมายถึงตัว ตัว พี วี ซี นะ ตัว พี วี ซี ครับผม ส่วนตัวกระชังก็จะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ปี น่าจะ สาม ปีได้อยู่ครับ เพราะว่า เอ่อเนื้อของ มุ้งกระชังเนี่ยเหนียวดีครับ เดี๋ยวแวบมาดูครับ นี่คือแบบที่ ทำแล้วไม่ต้องลงทุนสักบาทก็มีครับ นี่จะไม่ลงทุนสักบาทก็ไม่ใช่ครับ ลงทุนแรง ลงทุนเชือกรัด ลงทุนตะปูตี ผมทำไม้นี่ เป็นแบบไม้ครับ กระชังขนาดสองคูณสี่เมตรครับ แล้วก็รัดเอาด้านบนเมื่อก่อนเลี้ยงกบครับ นึกไม่ถึงว่า พอฝนตกแรงๆกบหายหมดเลย เพราะว่าเราใช้ <laughs> มุ้งมุ้งราคาถูก นี่ ที่ที่ที่พาชมไปพา แบบนี้เป็นไนล่อนราคาถูก ถ้าเกาะเกาะไปก็เรียบร้อยครับ เนี่ย ผูกง่าย นะครับ ผูกง่าย เพราะฉะนั้นก็คือทำแล้วก็ทำให้มันดีเลย เนี่ยก็ลอยเหมือนกัน อันนี้ผมแกะออกนะ ปกติแล้วไอ้ตัวขวดพลาสติกจะมัดแล้วก็อ้อมเลย นะครับ ข้อดีนะครับที่เราทำตัวนี้ก็คือว่า แตกต่างจากแบบเดิมตรงนี้อย่างไรนะครับ หนึ่งเลยก็คือระบบยังเหมือนกันอยู่น้ำขึ้นกระชังขึ้นตาม นะครับกระชังขึ้นตามซึ่งจะต่างจากเมื่อก่อนที่อยู่นู้นมุมนู้นครับ นี่เห็นไหม นี่เด็กครับ นั่นแหละไอ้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 เสาไม้สี่หลักตัวนั้นแหละ พอเราใส่กระชังไว้เมื่อก่อน เอ่อฝนใช่ไหมตอนที่ฝนยังไม่ไม่ไม่มาน้ำก็จะลดต่ำแต่พอน้ำขึ้นมาเรามัวนอนหลับไง น้ำท่วมกระชังปลาเราก็ออก ครับ อันนี้ก็คือแก้ไขนำมาแก้ไขว่า กระชังจะ ลอยน้ำขึ้นลงอัตโนมัติ นะครับตามระดับของน้ำ ซึ่งจะทำให้ความเย็นหรือ เอ่อที่อยู่ด้านล่างของกระชังนั้นปรับตัวอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ เอ่อที่มันเหมือนกันเนาะกับกับกับที่แบบเราทำทีแรก แล้วก็ตัว แบบนี้มันจะมีเห็นไหมตะไม้ตะปุ่มตะป่ำก็จะทำให้เวลามีลมก็มาเกาะ กับตัวไม้นี้ก็จะทำให้กระชังของเรานั้น ชำรุดหรือก็เสียหายได้แต่แบบแบบชนิดแบบใหม่นี่ไม่มีเลยครับเพราะว่าเราใช้ ตัว พี วี ซี เนี่ยจะเรียบ เห็นไหมครับ พอ พี วี ซี เรียบก็ไม่ไม่เกิด ความเสียหายต่อมุ้ง กระชังของเรา อย่าลืมนะครับว่าถ้าทำให้มุ้งกระชังเราชำรุดเสียหายปลาที่เราเลี้ยงอยู่ข้างในก็ออก ไปอยู่ด้านนอกก็นั่นเท่ากับว่าเราก็ไม่รู้จะเอาเขาเข้ามายังไง ในเวลาที่เราต้องการเนาะ อันนี้คือถ้าปลามันหลุดออกมาแล้วอยู่ในสระ จะเอายังไงแหเหรอ <laughs> ลึกนะนี่ น้ำนี่ลึกอยู่สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ เอ่อเมื่อระดับน้ำเต็มผิวน้ำตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามเมตรครับตรงกลางเป็นสระสองชั้นเนาะ ตรงนี้ก็เสมอปากนะนี่ นะครับก็เมตรกว่านะครับเมตรกว่าอยู่ประมาณเมตรหน่อยๆนะครับนี่ลึกนะ ไม่ใช่ว่าขามาตั้งบนผิวดินนะตัวนี้ขาลอย <laughs> ลึกครับ เออออกแบบศาลาริมน้ำไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาให้อาหารปลา เออทำมาสองปีแล้วยังไม่ได้ศาลาอยู่ได้แต่เสา <laughs> เออ เอารอก่อนนะครับใช้งบประมาณตามความเหมาะสม มีอะไรอีกครับเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ ส่วนเรื่องของการลอยลอยน้ำเราก็ไม่ต้องใช้ขวดพลาสติกเราก็ พี วี ซี ก็คือมีแรงดันก็คือสามารถ เป็นสูญญากาศอยู่ด้านในก็ลอยน้ำอย่างแน่นอนเนื่องเนื่องจากเรามีขาทั้งสี่ตัวนะครับทั้งสี่มุมที่มันกดลงไป นั่นก็คือช่องว่างทางอากาศมีมาก แม้แต่ขวดน้ำเล็กๆอ่ะที่เราเอาไปกดลงน้ำมันยังจะดีดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ขวดเลยนะครับก็ไม่ต้องใช้ขวดพลาสติกขวดโค้กขวดอะไรพวกนี้ อืม ใช้ได้ แล้วก็ที่เราเอามาแก้ไขอีกตัวหนึ่งก็คือกระชังแบบเดิมของเราเนี่ยเราไม่ได้มี พอมัดปากเสร็จปุ๊บทั้งสี่มุม ทำไมก็ปากกระชังก็จะโล่งแบบนั้นเราไม่มีตัว เอ่อเป็นตาข่ายป้องกันอันนี้ก็คือที่เราออกแบบแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาครับผม นี่ครับ ก็พอจะเห็นข้อแตกต่างอยู่บ้างนะครับ เอ่อที่เหลือก็คือกระชังสวยก็ไม่มีประโยชน์นะครับถ้าเลี้ยงปลาแล้วตายเนาะ เออก็เกษตรกรก็ ต้อง ขยันหมั่นดูแลนะครับก็จะช่วยได้ แล้วก็เราก็มาแก้ไขเรื่องตัวของกระชังนะครับ แบบของตัวกระชังมุ้งกระชังครับผมจากแบบเดิมที่มัน อุตสาห์เลี้ยงอย่างใหญ่โตแล้วยังมาปล่อยให้หลุดอีกอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ตอนนั้นเราก็แก้เป็นแบบชนิดดีครับเพิ่มราคาขึ้นมาต่างกันอีก สองร้อยครับผม แบบธรรมดานั้นผมซื้อมาสี่ร้อยนั่นขนาดตัวนั้นขนาดว่าสองคูณสี่เมตรนะกระชังละสี่ร้อยอันนี้ สามคูณสี่เมตรกว้างกว่ากันเยอะเลยครับ หกร้อยสามสิบบาทซื้อจาก Lazada ครับ เออ ถ้าเดี๋ยวยังไงผมจะเอ่อ ทิ้งลิงก์ ทิ้งลิงก์ตัวของมุ้งกระชังไว้ให้นะครับในในด้านล่างเนาะ ลิงก์กระชังที่ว่าซื้อจาก Lazada ซื้อจากลิงก์ไหนเนาะ เออเผื่อจะได้เป็นแบบเดียวกันเพราะบางที ผมออกแบบตัวกระชังไปให้แล้วแต่เราซื้อมา ไม่ตรงกันไม่ตรงบริษัทกันก็จะทำให้ขนาดไม่ได้แบบนี้ดูสิ มันจะได้เหลี่ยมของเขาพอดีเลยครับ มันเท่ากันเลยอันนี้คือที่ลอยน้ำเนี่ยผมยังไม่มัดพื้นข้างล่างนะ เพราะว่าเวลาตอนเอาลงถ้าเรามัด จังหวะเราลงคนหนึ่งต่ำคนหนึ่งสูงก็อาจจะทำให้กระชังขาดได้ก็เลย เดี๋ยวรอมัดไม่ยากครับก็แค่เอาเชือกมัดแค่นั้นเองลงไปมัดไม่มีปัญหาครับ ยังไงก็ต้องลงเล่นน้ำอยู่แล้วอยู่กับปลานะครับ ก็ เอามาฝากมาชมครับผมเรื่องของการ ทำกระชังครับผม อันนี้ ก็รอครับรอรัดแล้วก็จะยกลงเย็นนี้แหละนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รอทากาวไปเรื่อยๆครับผม ปลาจะมาวันที่สิบสอง กรกฎานี่แหละนะครับอีกไม่กี่วันวันนี้วันที่แปดกรกฎาแล้ว นะครับ อีกสี่วัน เออสองวันกระชังก็ลอยน้ำเสร็จ ก็ต้องพยายามเอาเนี่ยไปแช่น้ำให้ไวนะครับเพื่อที่จะเกิด ตะไคร่น้ำเกาะ จะไม่ทำให้ปลาเล็กที่เราเอาไปลงแล้วเสียหายเมื่อก่อนนี่ก็คือว่า ปลาจะมา เนาะ ปลาจะมาถึง ในตอนเย็นตอนเช้าเราเอากระชังลงอย่างนี้ก็เกิดความเสียหายในคราวที่แล้วเราก็มีประสบการณ์ครับผม ว่าปลาดุก ปากของปลาดุกเนาะมันก็จะขาดเวลาตัวเล็กๆอ่ะเวลามันไปอยู่ข้างในมันจะวิ่งชนอย่างนี้ แล้วก็จะทำให้ ปลาเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้แล้วก็ตายเนาะปลาตาย ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องรีบ แล้วก็ทำแล้วก็เอาลงนะครับ ช่วงนี้เราก็สั่งเขามาอยู่ครับต่อไปอนาคตภายภาคหน้าเราก็จะ ทำการเพาะพันธุ์เองครับผมซึ่งจะไม่ให้เกิดต้นทุน เรื่องของ การซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยงให้มากนักนะครับเพาะพันธุ์เองแล้วก็เรียนรู้วิธีการทำ หัวอาหารปลาด้วยครับ ก็คือให้ครบ ทุก วงจรของการเลี้ยงปลาเลย นะครับ เพื่อจะได้ เป็นต้นแบบหรือ เป็นตัวอย่างให้กับ เกษตรกรที่สนใจเอาไป เลี้ยงแล้วก็ทำเองจะได้ลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับตัวเอง เราจะได้ไม่ไปพึ่งพาปัจจัยภายนอกให้มากนักหากเรา ช่วยเหลือตัวเองได้มาก นะครับก็จะทำให้เรา อยู่ได้ โดย ผาสุกว่างั้นเถอะเนาะ เออเงินก็จะเหลือแล้วก็ไม่ต้องหามากไม่จำเป็นต้องหามากถ้าเราผลิตเองได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใด ยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเราจะมาตอบให้กับท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพื่อที่จะรับ คลิปใหม่ๆนะครับ วิดีโอใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ